สามสามแปดสี่
สูงต่ำแบบ เสียงต่ำนิด
เท่าเดิมครับสามสามแปดสี่ไม่น่าไปขนาดนี้
ยิงสี่แปดแบบ
สามสามแปดสี่เท่าเดิม ไม่ใช่ละ
ยิงกลางนะกลางห้าตัว
เท่าเดิมเท่ากันกัน ไม่น่าใช่
นี่
ไม่น่าใช่สองสามแปดสี่
ไม่น่าไปเท่ากันสบาย
เอาไปให้พวก sniper ใช้
สามหนึ่งแปดสอง
อันนี้เป็นรูปใบโพเลย ยิงรูปใบโพให้ดู นะสามสามพันหนึ่งนะ เราเริ่มสามพันหนึ่ง นะ รูปใบโพเลย นี่นี่รูปใบโพ นี่แล้วสุดท้ายมันจะเข้ามาไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมเห็นไหม
ภาพสุดท้าย
เห็นนัดสุดท้ายฮะ
นี่ใช้ตีกลับนะนะหมายถึงบานเงี้ยนะใช่ไหมเป็นเพราะมันตีกลับใช่ไหม ให้อยู่ อยู่ฮะ
อยู่
อยู่อยู่
อยู่หมดโอเคแค่นี้ก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวขออีกนัดหนึ่งขอสามศูนย์แปดนัดหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
เพราะว่า ยิงยิงห้านัดใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยห้านัด
แล้วที่
วันนี้ไม่กลับไป ร้อยแปดสิบห้าเกม เป็นราคาร้อยแปดสิบห้าเกม
ดีนะครับ
นี่
สองพันสองพันสองเองความเร็วความเร็วเสมอเนี่ยสองพันสองเอง
อืมครับ
แล้วแล้วใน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  เทคนิคเท่าไหร่เนี่ย
อืม
โอ้ย สองสองนี่สองพันเจ็ด
แต่ผมจะมาดูตัวใหญ่นะ
ผ่านดูหน้าที่ดูหน้าเลย
โอเค
ไหนมาดูตรงไหนมาดูตัวไหนนะเมื่อกี้เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย
ลูกกลางลูกกลาง
ตัวนี้เออมันไม่เป็นไรเลย
ไม่ผ่านเพราะความเร็วมันต่ำ
ความเร็วมันต่ำถ้า เอ็น สิบหกอ่ะ เอ็น สิบหกความเร็วมากสุดสามพันกว่า
อืมครับ
ยังยัง
ผมว่า
อ่ะเอาคนนี้ออกมา
ไอ้นี่คือร้อยแปดห้าเกม